ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปลานะคะ ชื่อจริงชื่อพีรดาเรืองทองค่ะ อายุ ยี่สิบห้า ปี ตอนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจเสื้อผ้าค่ะ ขายเสื้อผ้าออนไลน์ค่ะ ชื่อว่าแบรนด์ คัสซี่บิว ดอท บี เค เค ค่ะ
That's my shit, that's my way. Do it like that and I repeat. Don't be scared, I ain't afraid. Just like that, come my way. That's my shit, that's
เสื้อผ้าจะเป็นแนวสไตล์ผู้หญิงค่ะ ก็คือเราจะมีคอนเซปต์ของร้านก็คือ make women women ก็คือทำให้ผู้หญิงอะเป็นผู้หญิงมากขึ้น ขึ้นด้วยการแบบว่าใส่เสื้อผ้าแนวสไตล์ของเรา ก็คือชุดทางร้านส่วนใหญ่อะค่ะ เน้นเก็บทรงเก็บเอว หรือว่าทำให้แบบ curve เป็นผู้หญิงมากขึ้น ใส่ได้ทุกวัน ใส่ไปเที่ยวอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะถ่ายออกไปข้างนอก ใส่ไปทะเลหรือว่าใส่ไปออกงานกลางคืนอะไรอย่างงี้ได้ค่ะเอ่ออันนี้ขายในออนไลน์ค่ะ ก็จะเป็นขายใน ไอ จี ใน Facebook อย่างเงี้ยค่ะอ๋อปกติก็เป็นคนเที่ยวค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยอยู่บ้าน ก็จะชอบออกไปข้างนอก ไปดูไปหา inspiration อย่างเงี้ย ชอบเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัดหรือว่าในกรุงเทพอย่างเงี้ยได้หมดเลย ชอบเจอเพื่อนชอบพบปะสังสรรค์อะไรเงี้ย ถ้าหมดโควิดเหรอ อยากไปเกาหลี เพราะว่าตอนนี้คือแบบอยากไปดูเทรนด์เสื้อผ้าเกาหลีเพื่อเอามาพัฒนาร้านเราด้วย อันนี้ชื่อน้องเชลซีค่ะอ๋อ พ่อชอบทีมฟุตบอลนะคะ ก็เลยตั้งชื่อว่าเชลซี ตอนแรกมีมาสองตัว เชลซีกับแมนยู ก็จะเป็นน้องเป็นปอมมาด้วยกันสองตัวเนี่ยแหละ แต่ว่าน้องอีกตัวเขาไม่ค่อยสบาย ป่วยบ่อยก็เลยเออไปจากเราตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว ตอนนี้อายุประมาณ สี่ห้า ขวบนะ ถ้าจำไม่ผิด เชลซีมันแข็งแรงนะ ไม่ค่อยป่วยบ่อย ก็อาจจะมีแค่แบบปีนึงตรวจสุขภาพปีละครั้ง ก็จะพาไปคลินิก แล้วก็ไปตัดขนอย่างเงี้ย ไม่ไม่ชอบอยู่นิ่ง อันไหนที่ทำให้ตัวเองสบายนางก็จะไปอยู่ตรงนั้น แล้วเราก็จะรู้ว่านางอ้อนได้ นางก็จะมาคอเคลียร์อยู่กับคนนั้น เวลากลับบ้านไปสมมติเราเปิดประตูเข้าไปอย่างเงี้ย ก็จะมีห้องของเขา ถ้าสมมติว่าเราจะเข้าไปหาอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบพอเราจะเดินเข้าใกล้เขาเขาจะหมุนตัวหมุนตัวอย่างเงี้ย เรียกเราก็จะเห่าเห่าไม่หยุด จนกว่าเราอ่ะจะแบบลูบหัวเขาเล่นเล่นกับเขาอย่างเงี้ย เขาถึงจะหยุดเห่า คาเฟ่เหรอ เออไม่ค่อยไปคาเฟ่นะ แต่ว่าจะไปแบบว่าเป็น park สำหรับที่พาแบบน้องหมาไปวิ่งเล่นได้ หรือไม่ก็แบบวิ่งในหมู่บ้าน น้องก็จะไปเจอแบบสังคมของน้อง จะมีสังคมน้องหมามาวิ่งเล่นด้วยกันอะไรอย่างงี้ คือเอาจริงๆหมาก็เหมือนคนแหละ อยู่บ้านทั้งวันมันก็น่าจะเบื่อ แต่ว่าถ้ามีคาเฟ่ไหนที่พาน้องหมาเข้าไปได้อย่างเงี้ยเราก็จะแบบพยายามจะพาเขาไป ก็วิธีการดูแลนะคะ คือน้องเขาเป็นหมาเล็กอย่างเงี้ย เราก็จะให้เขาแบบกินอะไรไม่เยอะ แล้วก็พยายามไม่ให้กินแบบอาหารคน ก็คือจะให้กินเป็นอาหารแบบเฉพาะของน้องเอง แล้วระหว่างวันก็คือจะให้กินเป็นแบบขนม snack อะไรเงี้ย แล้วก็น้ำเปล่า ติดตามปาได้ที่ ไอ จี นะคะ p จุด p a r t y p t y แล้วก็ขออนุญาตฝากร้านปาด้วยนะคะ คัสซี่บิว ดอท บี เค เค ค่ะ
That, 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 that's my shit, that's my way. Do it like that and I repeat. Don't be scared, I ain't afraid. Just like that, come my way. That's my shit, that's my way. Do it like that and I repeat. Don't be scared, I ain't afraid. Just like that, come my way.
Yeah, I said, do that, do that, baby, all night long. And I'ma turn off all my.